กับผมนายแพทย์เจต ศิรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่าน <coughs> ประธานครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ อยู่กับเราตั้งแต่เช้าแล้วก็ต้องขอบคุณทางท่านนายกรัฐมนตรีที่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็น นายแพทย์ชลน่านซึ่งเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพราะนั้นก็จะมีประสบการณ์และก็รู้ถึงปัญหาต่างๆ ท่านประธานครับโควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ถึงปัจจุบัน หลังการระบาด สถาบันทั่วโลก จอห์นฮอปกินจัดให้ไทยได้ลำดับห้าของโลกด้านความมั่นคงทางสาธารณสุขในปี หกสี่ ดีกว่าก่อนการระบาดที่ได้อันดับหก ต่อมาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ดับเบิลยู เอช โอ เลือกประเทศไทยให้เป็นประเทศต้นแบบลำดับที่สาม ในการนำร่องจัดกิจกรรมการทบทวนการเตรียมความพร้อมกรณีการฉุกเฉินทางสาธารณสุขและสุขภาพทั่วหน้าจากการรับมือการระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวปฏิบัติที่ดีและข้อเสนอแนะระหว่างประเทศ ท่านประธานครับความสำเร็จมันไม่ได้มาอย่างง่ายๆท่ามกลางทำงานหนักของฝ่ายบริหารและคนของสาธารณสุขทั้งหมด โดยเฉพาะหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่าย รวมถึงอสม ที่มีบทบาทเป็นอย่างมาก ในการระบาดของโควิดไทยจึงมีเครดิตระบบสาธารณสุขในระดับโลกที่สูงมาก แต่ว่า มีการถ่ายโอนรพสตเกิดขึ้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยกำลังทำงานหนักสู้กับโควิด ก็ต้องมาตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยจะถ่ายโอนไปอบจหรือไม่ นะครับไม่มีข้อมูลไม่มีรายละเอียด ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนไม่มีข้อเสนอแนะจากกระทรวงสาธารณสุข เพราะนั้นทำให้เขาลำบากพวกเขาลำบากมากนะครับเพราะนั้นในประเด็น ที่ผมจะยกขึ้นมาในวันนี้ก็คือเรื่องของการถ่ายโอนรพสต ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาถึงแล้วเลยเวลาไปนิดหน่อยด้วยซ้ำ ท่านประธานครับ ในกรณีของปี หกหก เราถ่ายถ่ายโอนไปทั้งหมด สามพันสองร้อยหกสิบสาม แห่งของรพสตใน สี่สิบเก้า จังหวัด มีเจ้าหน้าที่ถ่ายโอนไป สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คนเป็นข้าราชการถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด อัตรา ตรงนี้เป็นตัวเลขหนึ่งในสาม ของรพสตของกระทรวงสาธารณสุข ฉะนั้นในการถ่ายโอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีกำหนดเอาไว้คือจำนวนรพสตเจ็ดร้อยยี่สิบสองข้าราชการอีก สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านประธานครับ ผมขอวิงวอนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขและก็รวมถึงรองนายกที่ดูแลคณะกรรมการกระจายอำนาจว่าถ้าเป็นไปได้ท่านโปรดชะลอ นะครับในการถ่ายโอนซึ่งในปีงบประมาณ หกหก ก็ไม่ได้เป็นนโยบายของทางรัฐบาล แต่ว่าเกิดจากการแปรยติของอบจ.
ทุกแห่งเพราะนั้นก็จะทำให้ได้ งบประมาณผ่านคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ เราคิดว่าผมคิดว่ามันจะต้องมีการมันมันต้องมีการเตรียมตัวมีการเตรียมความพร้อมมีต้องมีการประเมินผลของการถ่ายโอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าในขณะนี้เท่าที่เราลงพื้นที่ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ไม่มีความสุขมีปัญหาในการทำงานทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้คนอย่างที่ต้องเขาต้องการแล้วก็งบประมาณก็ไม่ได้ลงไปอย่างที่ตัวเองต้องการเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับ ถ้าหากว่าสามารถชะลอได้รอผลการประเมินต่อไปขอให้มีการถ่ายโอนเฉพาะรอพสตที่พร้อมแก้ไขระเบียบที่เป็นอุปสรรคการถ่ายโอนให้หมดรอพสตที่ถ่ายโอนไปแล้วขอย้ายกลับได้หากเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ท่านประธานครับ ในเรื่องของ นโยบายของทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขอสไลด์ครับ มันมีอันหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันมีความสำคัญ ถึงแม้ว่าไม่ได้เขียนไว้ในนโยบายของครม.ในวันนี้แต่ว่าท่าน พูดกับสื่อนะเมื่อสองวันก่อนท่านบอกว่า ท่านจะผลักดันนโยบายคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติคณะคณะกรรมการนโยบายสุขภาพแห่งชาติ หรือ National Health Policy Board ตรงนี้เนี่ยเป็นความพยายามของ คณะกรรมการปฏิรูป แห่งชาติ แล้วก็คณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาติ แล้วก็สภานิติบัญญัติแห่งชาติจนสามารถที่มีการประชุมระหว่างวิปสามฝ่ายวิปสองฝ่ายผลักดันจนออกมาเป็นกฎหมายได้สำเร็จตรงนี้ก็คงจะต้องอ ชมแล้วก็ผมจะเฝ้าดูแล้วก็เราก็อยากจะให้คณะกรรมการนโยบายสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็ไปจนถึงที่สุด แล้วก็ผลักดันจนสามารถตั้งคณะกรรมการได้ ในสำเร็จในรัฐบาลนี้ขอเน้นว่าเป็นคณะกรรมการนโยบาย ไม่ได้เป็นคณะกรรมการบริหารเพราะฉะนั้นไม่ได้ไปรอนสิทธิ์ของหน่วยงานที่มีอยู่เก่าท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสขออภัยที่เอ่ยนามไม่เสียหายท่านเคยเป็นประธานแล้วก็พิจารณา ท่ามกลางผู้ที่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีของกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆทุกหน่วยเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายสุขภาพแห่งชาติเพราะฉะนั้นผมขอให้กำลังใจในเรื่องนี้และเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดถ้าหากว่าทำสำเร็จก็จะถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ ต่อไป